สวัสดีครับ ผม Book Channel 30 นะครับ จะมาตีความภาคต่อ SOTUS The SOTUS S The Series ครับ SOTUS S The Series สร้างจากนิยาย SOTUS S เขียนโดย BitterSweet เหมือนกันนะครับ และเป็นซีรีส์ภาคต่อของ SOTUS The Series พี่พี่ว้ากตัวร้ายกับนายปีหนึ่ง ผลิตโดย จี เอ็ม เอ็ม ที วี กำกับโดยผดุง สมาจาร และพงศ์พิสิฐ บทศรี นำแสดงโดยคริส พีรวัส แสงโพธิรัตน์ และปราชญา เรืองโรจน์ สองนักแสดงเหมือนเดิมเหมือนที่ภาคที่แล้วพี่ว้ากนะครับ ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลาสี่ทุ่มสิบห้าถึงห้าทุ่มสิบห้านาที ทางช่องวัน เริ่ม เก้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ต่อจาก Secret Seven เธอคนเหงากับเขาทั้งเจ็ด นะครับ เรื่องย่อของเรื่องนี้ก็คือ ซีรีส์ภาคต่อที่ทุกคนรอคอย เรื่องราวความรักที่เติบโตขึ้นของอาทิตย์และก้องภพ ภายใต้สถานสถานภาพที่เปลี่ยนแปลงไป จากน้องใหม่ปีหนึ่ง ก้าวสู่การเป็นพี่ว้าก และจากพี่ว้ากก้าวสู่มาเป็นน้องใหม่ในที่ทำงาน ความรักของพวกเขาทั้งสอง จะดำเนินต่อไปอย่างไร ติดตามได้ใน SOTUS S The Series ครับ ต่อมา ดูรูปกันก่อนครับ นี่ครับ SOTUS S The Series ความลับที่กล้าจะพูดให้ใครได้รู้ว่าเรารักกันมากแค่ไหน ขอบคุณครับ